สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาต้มผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองที่น้องแป๊ดส่งมาให้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยต้มใส่กับตัวเห็ดตุ๋นนะคะ ตัวเห็ดตุ๋นเนี่ยอาจจะทานเหมือนหมูสับนะคะ แต่เป็นเห็ดนะคะ เป็นอาหารเจเนาะ หอมผักกาดดองน้องแป๊ดหอมมากๆพี่อ้อยเห็นน้องเขาต้มเมื่อวานนี้เนาะที่ไปลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าเดี๋ยวพี่อ้อยไปต้มมั่งดีกว่า นะคะ วันนี้เลยได้ทำแล้วนะคะ พี่อ้อยใช้ หม้อ หม้อที่พี่อ้อยส่งให้น้องๆนะคะ อันนี้พี่อ้อยเปิดไฟอ่อนสุดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีปรับไฟได้สองระดับนะคะ จะ ค่อยๆต้มไปเนาะให้เขา นุ่มนะคะ แล้วเวลาเราจะทานเนาะ เวลาเราจะทานเราก็บีบมะนาวใส่นะคะ แต่หอมหอมกลิ่นหอมมากๆเลย พี่อ้อยไม่ไม่ได้ทานผักกาดดองที่มีกลิ่นหอมแบบนี้มานานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ซื้อเขานะคะ ไม่โอเคเนาะ พี่อ้อยเพิ่งจะทิ้งไปนะคะ สั่งซื้อมาสองกิโลนะคะ ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เขาบอกว่าดองแบบโบราณนะคะ ดองด้วยโอ่งเนาะ แค่วันนั้นพี่อ้อยเอามาผัดนะคะก็รู้สึกเลยว่าไม่โอเคเนาะ เสร็จแล้ว อพอน้องแป๊ดให้ตัวนี้พี่อ้อยมา อันนั้นพี่อ้อยโยนทิ้งเลยนะคะ สองกิโลไม่เสียดายเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่โอเคกับรสชาติเขานะคะ เหมือนกับเขาใส่อะไรบางอย่างนะคะ ที่เราทานไม่ได้หรืออะไรประมาณนั้นนะ ทิ้งดีกว่าเอาสบายใจเนาะ แต่ของน้องแป๊ดเนี่ยเชื่อใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาดองผักอร่อยมากนะคะ แล้วก็เนี่ยต้มพอเดือดขึ้นมานะ หอมมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะว่ากล้องกล้องพี่อ้อยอ่ะอันเนี้ยนะคะ มือถือเครื่องเนี้ยเดี๋ยวพี่อ้อยขอถ่ายสูงหน่อย มือถือเครื่องเนี้ยอ่าเหมือนกับพอเราจะปรับ เขาไม่จอจอเขาไม่หมุนให้นะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้พี่อ้อยอ่าถ่ายภาพเอียงอยู่เนาะถ่ายภาพแนวนอนอยู่นะคะ บางทีถ้าจะทำไปแล้วเห็นลงคลิปนะคะ เห็นภาพเต็มจอแสดงว่าเขาไม่หมุนนะคะ แล้วพี่อ้อยต้องปรับหน้าจอนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วนะคะ ถ้านุ่มแล้วเนาะ คงจะไม่ได้ตักให้ดูนะคะ พี่อ้อยก็ให้ดูตรงนี้เท่านี้เองเนาะ ให้รู้ว่าหอมมากๆ พี่อ้อยต้มใส่แค่ เนี่ยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่ซุป ใส่ซุปผงเห็ดหอม เป็นซุปเจนะคะ แค่นี้เอง อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจัง หอมมากๆ หอมจริงๆ หอมชื่นใจนะคะ ได้ทานของอร่อยแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ